โดนแล้วนี่โอ้โหตัวเบลอเลย โอ้โห โอ้ย ดูตัวใหญ่ รอมานานตัวนี้ นี่ ได้เยอะเลยครับปลาที่ผมตกมา เนี่ย ตักใส่ถ้วยแล้ว เพียบเลย เนื้อเนียนด้วยนะ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด สุดยอดเลย ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาครับ ของน้ำก่อย นี่วันนี้ผมตกแบบทุ่นนะเอาเบ็ดฝรั่งมา เดี๋ยวผมเกี่ยวกุ้งให้ดูวันนี้ใช้กุ้งนาครับตัวเล็กๆตกปลา อะไรนะนวลจันทร์ทะเลเดี๋ยวเกี่ยวกุ้งให้ดู นี่ กุ้งตัวเล็กๆเบ็ดเบอร์เล็กครับ ใช้เบ็ด ที่ตกปลาหมอ นี่เกี่ยวข้อ2ครับ นี่ เดี๋ยวไปดูผลงานกัน โดนแล้วครับนี่โดดนี่หุย นี่ใส่สวยๆ มาแล้วครับแต้มแรก โอ้โหคาบวิ่งเห็นเลยไม่โดน คาบวิ่งไปนี่ งับไม่โดนเบ็ด ไปแล้ว โอ้โห ไม่โดน โอ้โห กินวิ่งเลยไม่โดน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนโดน อุ้ย มากินอยู่หน้าท่อเองใส่สวยๆทั้งนั้นเลย โดนแล้วเนี่ย โดนแล้วนี่โอ้โหตัวเล็กเลย โอ้โห อุ้ย ดูตัวใหญ่รอมานานตัวนี้ เดี๋ยวครับจับก่อนนี่อีกหนึ่งตัว ใสสวยเลย นุ้ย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  กินแล้วกินแล้ว โดน โดนโอ้โหหลุดตัวเบลอเลย หลุด โดนอุ้ยอุ้ยปลาอะไรนี่ อุ้ยเสือตอเสือตอกินกุ้งเป็นเฉยเลย โอ้ย ปล่อยนะครับอันนี้ อนุรักษ์ไว้ ไปแล้วโอ้โห เห็นตัวเลย โผล่ไปเลยอุ้ยโดนโดนโอ้ย โอ้โหนี่ตาเหลือกครับตัวเบลอเลย นี่ โอ้โหไม่โดน ครับมาดูผลงานวันนี้ครับใช้กุ้งเป็น นี่ คนจันเรียกปลาจันปลานวลจันนะ อันนี้ปลาตาเหลือก เอ้ยปลาตาโตเนี่ยตาโต นี่เขาเรียกได้หลายอย่างครับ พอได้กินครับ ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมจะเอาปลานี่ไปทำเมนูอะไรครับที่บ้านรับรองเด็ดแน่นอนครับ ครับมาครับเรามาทำเมนูวันนี้ครับ ทอดปลาเห็ดครับบ้านผมเรียกปลาเห็ดนะบางคนเขาเรียกทอดมัน นี่ปลาที่ตกได้ผมขูดเนื้อไว้ แล้วปั้นเป็นก้อนไว้ ขูดเอาแต่เนื้อนะ นี่โอ้โหเต็มครก นี่ ก็ใส่พริกแกงลงมาเลย อีกหน่อย ให้มันเข้มข้น บางบ้านผมอะเขาเรียกปลาเห็ด นี่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน สากลหน่อยก็อะไรนะทอดมันนะ นี่แล้วก็ตำให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เนื้อเหนียวดีนะเนื้อเงี้ย ปลานวลจันทร์ปลาจันทร์คนจันทร์เขาเรียกปลาจันทร์มันคือปลานวลจันทร์อ่ะเขาเรียกสั้นๆ นะครับนี่ ยังเหนียวเลยฮะตำเข้ากันแล้ว เดี๋ยวปรุงเครื่องนะครับ ใส่ไข่ด้วยใบหนึ่ง เดี๋ยว นี่ แล้วก็ปรุงรสชาติหน่อย น้ำปลา แล้วก็ผงนัวหน่อย ครับ แล้วก็ นั่นให้เข้ากัน เนื้อปลานี่เหนียวมากเลย ดูพอใส่ไข่เข้าไปก็ นั่นหน่อยไหม เนื้อเนียนเลยไหม ยังเนียน ครับแล้วก็ใส่ถั่ว ใบมะกรูดซอย ถั่วฝักยาวซอย ใส่เข้าไป แล้วก็ ทำแบบนี้ให้มันเข้ากัน ไหม เดี๋ยวตักใส่กระมังก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดครับตักใส่กระมังแล้วไปทอดกัน ครับนี่ตั้งน้ำมันเรียบร้อย ทอดเลย ผมใช้มือนะ ล้างมือแล้ว นี่ สีสันน่ากิน นี่ ได้เยอะเลยครับปลาที่ผมตกมา เนี่ย ตักใส่ถ้วยแล้ว เพียบเลย เนื้อเนียนด้วยนะ เอาไปนี่เลยครับ ขูดเนื้อแล้วเอาไปแกงไง เดี๋ยวรอสุก แกงอะไรนะบ้านผมเรียกแกงสับนกอ่ะใช้ปลาเงี้ย ผมเคย มีอยู่ครั้งหนึ่งลงคลิปอ่ะ แกงเขียวหวานนะเอาปลาเนี่ยทำลูกชิ้น แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลา นี่ สีสันน่ารับทาน นะครับสุกแล้วข้างหนึ่งกับแถบหน่อยครับ นี่ ธรรมชาติ สีธรรมชาติเลยสีพริกแกง ไหม มีบ้านใครเรียกเหมือนบ้านผมบ้างครับ ทอดปลาเห็ดเนี่ย นี่ เดี๋ยวรอสุกครับ ครับนี่สุกแล้วน่ากินไหม เรียบร้อยครับ ตักขึ้นมาพักน้ำมันให้สะเด็ดน้ำมันก่อนครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวจัดใส่จานเดี๋ยวไปลองชิมกันครับ ครับนี่เรียบร้อยทอดปลาเห็ดหรือทอดมันบ้านผมเรียกทอดปลาเห็ด เสร็จแล้วครับ วันนี้มาชิมให้ดูครับ วันนี้ยังไม่ได้กินกับข้าววะกินเล่นก็ได้ เนื้อมา เหนียวเหนียวเด้งๆเลยนะ เนื้อปลาดีมากครับ อร่อยเฉย แจ๋วเลย ได้เยอะเลยนะ ชิ้น ใหญ่ๆเนื้อเด้งๆ เนื้อหนึบเลยอย่างหนึบอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ